สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอ่ะมาวันนี้นะครับมาไขข้อสงสัยกันหน่อยนะครับราคาแบบบ้านหลังนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาททำไมมันถูกจัง มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับ โคตรจะคุ้มค่าจริงๆเพราะว่าคุณได้อะไรคุณได้เห็น สาม ดี แล้วนะครับอันนี้คือรูปภาพ สาม ดี นะครับกับรูปภาพจริงนะครับรูปภาพจริงที่สร้างเสร็จแล้วและรู้ราคาสร้างจริง และรู้ราคาในแต่ละช่วงงานนะครับราคาวัสดุอุปกรณ์โดยละเอียดนะครับ ก็เอาไปสามารถปรับแต่งแล้วก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ ลักษณะหน้าลักษณะ รูปร่างหน้าตาของบ้านท่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือ สำหรับใครที่ มีแปลนบ้านอยู่แล้วนะครับอยากให้สร้างใหม่อันนี้เราก็ สร้างให้ใหม่ได้นะครับก็คือเขียนแบบใหม่นะครับถามว่าราคาแพงไหมราคาไม่แพงนะครับสามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับอยู่ใต้คลิปนะครับศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า ห้า สี่ ห้า หก หนึ่งนะครับโทรมาได้เลยนะครับแล้วก็ add ไลน์ก็ได้ add ไลน์บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าให้ชัวร์คือโทรหาผมเลยนะครับโอเคเนาะผมจะเป็นคนรับสายเองนะทุกคนนะครับอ่ะบ้านหลังนี้นะครับถามว่ามันคุ้มยังไง หน้ากว้างตรงนี้นะครับหน้ากว้างสี่เมตรนะตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวผม แพนให้ดูนี่หน้ากว้างตรงนี้นะหน้ากว้างสี่เมตรนะครับนะตรงนี้ นี่หน้ากว้างนี่สี่เมตรตรงนี้สี่เมตรห้าสิบนะครับถามว่ากว้างไหมกว้างนะครับกว้างสำหรับใครที่ชอบบ้านปลูกอ่างกว้างขวางนะครับบ้านหลังนี้นะครับแปดสิบห้าตารางเมตรนะครับ แปดสิบห้าตารางเมตรนะโอเคนะทุกคนนะ อ่า เราจะเห็นอะไรเราสามารถเลือกได้นะครับเหมือนป้านลมตัวนี้นะป้านลมตัวนี้ นี่ ป้านลมตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเฉียงเข้าด้านในหรือตัดตรงนะครับแล้วแต่ความชอบ ถามว่ามันมีประโยชน์อย่างไรระหว่างตัดตรงกับเฉียงเข้าในอันนี้เรามาคุยกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้แล้วก็โอเคครับถือว่าทุกคนรู้เนาะอ่า โอเคนะครับความสูงของบ้านบ้านหยานะครับนี่ สูงหลังคา ความสูงตรงนี้กับความสูงตัวบ้านแล้วก็ ฐานบ้านนะครับต้องแมทกันนะครับถ้าแมทกันแล้วเหมือนที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกคนดูบ้านอยู่ตอนนี้เหมือนกับบ้านมันหน้าตาหลัง ไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรมันได้สัดได้ส่วนนะครับถ้าบ้านไม่ได้สัดได้ส่วนนะครับมันจะหมูบลงบ้างหรือสูงผอมเหมือนคนอ้วนเตี้ยหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือทุกคนก็อยากได้ หุ่นนางแบบนะครับก็คือเหมือนบ้านหลังนี้นะครับนี่ทุกอย่างสมส่วนลงตัวนะครับ หุ่น หุ่นส่วนหัวคือหลังคานะครับหลังคาก็สูงพอดีพอดีนะครับสำหรับตัวบ้านนะครับตัวบ้านช่วงบ้านตรงนี้ก็สูงพอดีพอดีนะครับฐานบ้านก็สูงพอดีนะครับอ่าว่าเผื่อตรงนี่เราเทคอนกรีตบ้านทุกหลังนะครับสร้างเสร็จก็ต้องเทคอนกรีตตรงนี้นะครับรอบบ้านเพื่อไว้เดินรอบบ้านนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับบ้านของเราด้วยนะครับบัวนะครับตกแต่งภายนอกตกแต่งยังไงใช้บัวขนาดเท่าไหร่บัวในท้องตลาดมีกี่ขนาดนะครับผมได้บอกไปแล้วใครอยากรู้ก็ไปดูในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับอ่าข้อมูลต่างๆที่ผมพูดมานะครับมันไม่ใช่ข้อมูลเล่นนะครับคือข้อมูลจริงๆนะครับอ่าแล้วบัวหน้าต่างนะครับใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วติดการติดตั้งนะครับมีหลายวิธีการติดตั้งนะครับทั้งใช้สกรูแล้วก็ใช้ปูนนะครับแล้วก็ระยะการติดตั้งนะครับบางคนติดชิดเหมือนกับที่บ้านหลังนี้ครับคือติดชิดหน้าต่างติดชิดขอบเลยกับห่างมาเจ็ดเซนห้าเซนนะครับนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับว่าจะติดขนาดไหนจะติดรูปแบบไหนก็ตามนะครับเราจะสามารถเห็นรูปร่างหน้าตาของหน้าต่างของเรากระจกอลูมิเนียมบานนี้เราติดยังไงสวยพึงพอใจเราแก้ที่แบบเราแก้ได้นะครับนี่คือความหมายว่าทำไมเราต้องมีแบบมีแบบเพื่อให้เราเห็นรูปร่างหน้าตาของบ้านของตัวเองก่อนที่เราจะทำนะครับแต่ถ้าเราทำไปแล้วนะครับการปรับแก้ไขนะผมบอกเลยเลยว่าคือต้องทุบนะครับถ้าไม่ชอบหรือของพังเสียหายนะนะครับอ่าโทนสีบ้านหลังนี้สามารถทำได้หลายโทนนะครับอันนี้เป็นบ้านผมเองผมชอบสีโทนนี้นะผมเลยใส่สีโทนนี้เอามาดูนะครับแล้วก็แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับบ้านหลังนี้ราคาแบบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทถ้าใครอยากสร้างใหม่โทรมานะครับโทรมาใครอยากให้เขียนแบบให้นะโทรมาติดต่อกันบอกได้เลยครับว่าราคาไม่แพงหรือมาพูดคุยราคาแล้วก็เอาไปถามไถ่คนอื่นก่อนก็ได้ครับผมไม่รีบนะครับถ้าตกลงให้ผมเขียนก็ตกลงตกลงราคานะครับถ้าไม่พอใจคุณก็ไปจ้างที่อื่นได้นะครับเพราะว่าอะไรเจ้าของบ้านมีสิทธิ์เลือกครับมีสิทธิ์หาในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้นะครับอ่าโอเคนี่คือความสูงของตัวนี้เราจะรู้ว่าเท่าไหร่นะครับมันจะออกมารูป สาม ดี ที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้นะครับมันจะออกมาเป็นแบบกระดาษ เอ สาม นะครับทั้งหมดนะว่ารายการประกอบแบบมีอะไรบ้างใช้เสาอะไรเมทัลชีตหลังคาแล้วก็ใช้วัสดุในการก่อผนังคืออะไรนะครับก่อผนังตรงนี้นะอ่า มาเดี๋ยวผมพามาดูอันนี้คือเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมที่ อันนี้หลายคนไม่รู้นะผมจะบอกให้รู้ หลังคานะครับหลังคาเดี๋ยวผมปิดหลังคาลงว่าในหลังคามีอะไรบ้างนี่ครับในหลังคามีโครงสร้างนะครับ มีโครงสร้างของบ้านหลังนี้นะ อ่าประกอบไปด้วยจันทัน ตะเข้สันแล้วก็ตะเข้รางบ้านหลังนี้มีตะเข้รางอยู่หนึ่งทางนะครับแต่ถ้ามีสองมุกก็จะสองทางนะครับใครมีหลายมุกก็ตะเข้รางก็จะเยอะเนาะครับ โอเคนะนี่เป็นจันทัน อันนี้จันทันนะครับ นี่ตะเข้รางใครไม่รู้อันนี้คืออกไก่ แล้วก็อกไก่ตัว มุกด้านหน้านะครับอ่า นี่ก็ตะเข้สันเหมือนกันตรงนี้นะครับ อ่า มันมีธนูด้วยนะครับผมไม่ได้เขียนธนูใส่ นะทุกคนนะ อ่ะ มี จันทัน ตะเข้สันตะเข้รางตะเข้รางตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมบอกให้นี่ตะเข้รางอันนี้ ถ้าใครติดตั้งไม่เป็นเบี้ยวนะครับบอกก่อนติดตั้งไม่เป็นเบี้ยวแล้ว เจ้าของบ้านจะรู้ได้อย่างไร เรามาคุยกันนะครับอ่าแล้วมีอย่างหนึ่งคือแปรแปรนะครับแปรอยู่ตรงไหน แปรที่ รับเมทัลชีตนะครับอ่าเปิดแปรขึ้นมานี่ครับแปร นี่คือเป็นเหล็กเส้นแปรนะครับที่จะ รับบ้านเมทัลชีตของเรา นะครับระยะห่างการวางแปรนะครับ รู้ไหมครับตัวแรกไปถึงตัวที่นี่ครับ ตัวนี้ตัวแรกไปถึงตัวที่ตัวที่สองเนี่ยระยะห่างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะห่างตัวที่สองถึงตัวที่สามไปเรื่อยๆเนี่ยระยะห่างเท่าไหร่นะครับผมได้บอกเป็นคลิปไปแล้วนะครับ ความรู้ทั้งนั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะผมเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รู้นะครับ อ่า แต่บ้านหลังนี้ขายนะครับโฆษณาขายของสักหน่อย นะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเคเนาะผมปิดตัวนี้ไปก่อน นะ ปิดไปให้หมดนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าไปดูด้านในเนาะ อ่า อ่าโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาดูด้านในแล้ว <coughs> ตัวนี้นะครับ นี่ประตูหน้าบ้านนะครับกว้างเต็มนะครับว่าหน้าหน้าบ้านกว้างสี่เมตรนะครับ ให้ทายว่าหน้าบ้านผมเท่าไหร่นะครับหน้าประตูตรงนี้นะครับสามเมตรนะครับบ้านใหญ่เริ่มเทิมเลยอ่า เข้ามาก็จะเป็นห้อง อันนี้ห้องโถงนะครับ เป็นห้องโถงห้องโถงขนาดใหญ่สี่เมตรคูณ ห้าจุดห้า นะครับ ฝั่งนี้สี่เมตร สี่เมตรฝั่งนี้ ห้าจุดห้า นะครับลองคิดดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วเราได้บ้านหลังขนาดเท่านี้แล้วราคาเท่านี้นะครับราคาไม่เกินห้า ห้าแสนบาทนะครับบ้านหลังนี้นะ อ่าตัวนี้ สามจุดห้า นะครับ ฝั่งนี้ สี่จุดห้า นะครับ ห้องนอนนี้ถือว่าพอดีนะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควร อ่า ต่อไปก็เป็นห้องนอนที่สอง ห้องนอนลูกชายนะครับ นี่ห้องครัวนะครับ อ่า ตรงนี้มีซิงค์ ผมลืมเขียนซิงค์ใส่ไว้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นห้องน้ำ อ่า สำหรับใครที่สนใจ สอบถามเรื่องแบบบ้านนะครับ ที่อยากจะให้เขียนให้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ โทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมี มีแบบให้ช่างได้ดูนะครับ ไม่งั้นเราจะ สร้างบ้านก็แบบว่าอันนี้ขนาดเท่าไหร่ เสาเท่าไหร่ อันนี้ก็ยากนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม